ขาวกับดำเป็นของคู่กัน วิกฤตและโอกาสก็เป็นของคู่กันเช่นกันครับ วิธีเปลี่ยนข่าวร้ายเป็นโชคดีครับ หลายคนนะจะบ่นบ่อยๆเลยว่าเวลามีข่าวร้ายๆมาจะมีแต่สิ่งที่ร้ายผมอยากจะบอกนะครับ ผมอ่านหนังสือมาเยอะมากเลย เป็นร้อยๆเป็นพันๆเล่มเลยเกี่ยวกับคนประสบความสำเร็จเขาบอกเสมอเลยว่าถ้าใครมองเห็นโอกาสในวิกฤตได้นะครับ คนนั้นจะโคตรโชคดีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ช่วงนี้มีการปิดกรุงเทพนะครับ เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หลายคนบอกว่าทุกอย่างแย่ลงหมด ผมบอกไม่ครับ สิ่งหนึ่งคือรัฐบาลประกาศบอกว่าให้ร้านอาหารสามารถส่งอาหารไปที่บ้านได้ หรือให้คนไปซื้อที่ร้านอาหารแล้วกลับบ้านได้ ดังนั้นแสดงว่าธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารจะบูมมากๆเลย กับธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารสดจะบูมมากๆเลย อันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองคือคุณรู้ไหมว่าเวลาที่มีการส่งอาหารเกิดขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งอาหารเนี่ยจะมีคนใช้งานมหาศาล ปกติก็มีคนใช้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีเขียวที่เราเห็นอยู่เต็มประเทศไทย แต่ช่วงนี้จะมีคนใช้เยอะมาก เพราะทุกคนพยายามจะไม่ออกจากบ้าน ทุกคนพยายามจะกักตัวตัวเองอยู่บ้าน เพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น หรือตัวเองไม่ต้องเอาไปทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างนั้น พอมันมีเหตุการณ์เกิดนี้เกิดขึ้นคุณเห็นไหมครับว่าน้องๆผมบางคนนะครับเขาบอกว่าพี่รู้ไหมช่วงนี้รายได้ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างน้อยหนึ่งในสามเลย เห็นไหมครับว่าในช่วงวิกฤตก็มีโอกาสเสมอครับ เพื่อนผมอีกกลุ่มหนึ่งครับที่จะบอกว่าวิกฤตนี้เป็นโอกาสสุดเลย ปกติอ่ะสินค้าออนไลน์ก็ขายดีอยู่แล้วครับ แต่ช่วงวิกฤตเนี่ยคนสั่งซื้อออนไลน์กันมหาศาลมาก มีบางบริษัทนะครับยอดขายเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน คือเดือนนั้นเดือนเดียวยอดขายเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเดือนปกติเลย ผมอยากจะบอกว่าเห็นไหมครับว่าทุกวิกฤตมีโอกาส สำคัญแค่ว่าคุณต้องอย่าสนใจมองแค่ว่าคุณจะได้รับผลกระทบในแง่ลบ คุณกลับมามองว่าในวิกฤตคุณเห็นโอกาสอะไรบ้าง ถ้าคุณเห็นโอกาสแล้วคุณหยิบโอกาสนั้นไป คุณจะรู้เลยว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในทุกโอกาสครับ รักทุกคนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าขาวกับดำเป็นของคู่กัน วิกฤตและโอกาสก็เป็นของคู่กันเช่นกันครับ แล้วพบกันกับความรู้เจ๋งๆ ดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตแบบนี้ใน YouTube Facebook ที่ชื่อเดียวกันครับ หมอทีม Doctor Team ครับ สวัสดีครับ